ครับก็สวัสดีครับผมก็วันนี้เกาะล้อเที่ยวมีภารกิจช่วงนี้ก็เป็นช่วงในโควิดระบาดด้วย ก็อย่างชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ก็จะเป็นแบ่งปันน้ำใจตามชื่อคลิปเลยนะครับแล้วไงต่อเราจะมุ่งหน้าไปไหนต่อเนี่ย
ก็วัตถุประสงค์หลักวันนี้นะแบ่งปันน้ำใจใช่ไหมครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันไปดูที่คลิปเอาเองแล้วกัน
นะประมาณครั้งที่สองที่สามนะ
เออประมาณนั้นมั้ง
แล้ววันนี้เราก็จะมี เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์
ใช่ใช่
เนื่องจากอะไรโรคโรคระบาดมันเยอะช่วงนี้แล้วมันจะมีพวกอาสาสมัครด่านหน้าที่เขา
ใช่ครับ
ต้องต้องไปรับผู้ป่วยรับ
ก็เป็น ใช่ใช่เป็นบุคลากรคนหนึ่งเนาะ
ผู้บาดเจ็บใช่ถือว่าเป็นด่านหน้าอีกเหมือนกัน
เป็นด่านหน้าเนาะรับ
ก็ก็มีส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ทีมงานเกาะล้อเที่ยวของเราแล้วก็จะมีเพื่อนๆบางคนเขารู้ว่าเราอยากจะทำก็สนับสนุนของมาบ้างเป็นบางส่วน
อืม อ่า สนับสนุน ใช่แล้วก็จะไปให้เจ้าหน้าที่นะวันนี้
ก็ถือว่าร่วมกัน ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวตามไปตามไปดูเนาะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ ก็อยากอย่างที่เกาะล้อเที่ยว อยากจะให้นะครับ อยากจะมอบให้เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าคนไทยเราช่วยเหลือกันนะครับ
ไปเลยดีกว่าไหม
ไปเลยดีกว่าปะเดี๋ยวเอาของขึ้นรถ เราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะส่วนมากเราก็ เก็บตัวอยู่แต่บ้านนะครับ แล้วก็ไปทำงาน ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเราไปตรวจมาแล้วเนาะ
ไม่เจอ
ไม่เจอโควิด
ไม่เจอหมอ
เฮ้ยโป๊กันเนี่ย
เปิดโป๊ะเอา
จริงโป๊เอาเลยครับ
ไปไม่ไกลไม่ไกลครับเพราะว่าช่วงนี้จังหวัดหลายแต่ละจังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงหมดนะครับออกนอกจังหวัดไม่ได้เราก็จะเวียนว่ายตายเกิดวนเวียนอยู่แถวๆใกล้ๆบ้านเราไม่ไปไหนไกลมากนะครับ
อยู่ไหมไว้กึ่งกลาง ของเราก็ถนัดอยู่แล้วเนาะเพราะเราเป็นสายสายแบกสายทุลังอยู่แล้ว
บัตรครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
ใช่ ไม่ได้เที่ยวเลยช่วงนี้ โอ้โห ยังไม่ได้ไปไหนนะเหงื่อแตกซากแล้วเนี่ย
เรียกว่าขนกันเป็นไลน์แมนเป็นแก๊ปเป็นฟูดไปเลยนะครับ
อืม เราก็ทีม biker นะ ไปก็ต้องไปอย่างนี้แหละ นะครับ
ของในนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีภาพ เปิดให้ดูก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในกล่องนะ
ใช่ใช่
ก็จะมีชุด พี พี อี นะครับป้องกันการติดเชื้อโควิดจะมี face shield มีแมสหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีพวกแอลกอฮอล์กับเดตตอนนะครับไว้ทำความสะอาด
ใช่ใช่ใช่
สำหรับบุคลากรที่ให้การช่วยเหลือ ไปเดี๋ยวเราจะขี่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจอเขาเรียกอะไรอ่ะอาสานะอาสากู้ภัยอาสากู้ชีพที่เขาจอดอยู่ตามปั๊มน้ำมันหรือ
อ่า ตามจุดที่เขาจอดอะนะ
อ่าตามจุดที่ที่เราผ่านแล้วเราเห็นเราก็จะเอาเข้าไปบริจาคให้เขาเลยอาจจะมีสอบถามการทำงานของเขาบ้างนะ
อืมว่าอืม
ว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างช่วงโควิดนี้เสี่ยงไหมกลัวไหมอันตรายไหมหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ค่อยๆไปถามเขาอีกทีนึง
อ่ะโอเคเรามัดของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะ โอเคไป โอเคครับผม
It is not too late. No one belongs in the badlands. Sinking deeper in quicksand. Speeding up the pace. We'll never know what is coming. Take my hand, let's start running. I let you play this game. Somehow we'll never change. The night was our prime time. Sing it louder, sing it louder. The night was our lifeline. Sing it louder, sing it louder.
อันนี้ก็ถึงที่หนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวให้หยกไปถามก่อน
เดี๋ยวต้อง
เออ ว่าสามารถรับรับได้หรือเปล่า ของที่เราเอามาวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปถาม
ก็มีอยู่สองคันเนาะจุดตรงนี้ ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ยแถวบางปูเนาะ
ตรง โอ้ยสายเก่าบางปู
เออสุขุมวิทสายเก่า
ขี่มาหันไปแวบพอดีเลย
เออเออลองไปถามเขาดู
ครับ คือ พอดีจะเอาของมามามอบให้ครับ คือสะสะดวกรับไหม ได้นะ ปกติอยู่กันหลายคันเลยครับ เอาอย่างนี้แล้วแล้วที่ที่ทำนี้แล้วพี่ไปออกกะออกเวรอะไรกันเมื่อไหร่อ่ะ
เช้าอะครับบางทีก็เช้าใช่บางทีก็เช้าบางทีถ้าเกิดว่าทำงานกันก็
เช้าเลย อืม
สี่ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้
อยู่อยู่อย่างนี้กันจุดนี้ประจำเลยใช่ไหมครับ
ก็จะส่วนมากก็ ตรงนี้แล้วก็ไปปั๊มพีที ก็พีทีบางทีก็เยอะบางทีก็แยกกระจายกันนะครับเพราะว่าบางทีก็แพร่กษาบ้างอะไรบ้าง
เหนื่อยไหมพี่ช่วงนี้ น่าจะเหนื่อยนะผมดูข่าวแล้ว
อืม
ใช่
แล้วแล้วเสี่ยงด้วยนะครับก็พอดีวันนี้คุยกับเพื่อนไว้ว่าว่าจะเอาของมามอบให้
เสี่ยง ได้
นะครับก็มันจะมีส่วนมากจะเป็น พี พี อี
ได้
แล้วก็มีหน้ากากพวก เอ็น เก้าห้า อ่ะแล้วก็หน้ากากที่ที่ใช้กันนะ
อ่า
ก็คือของที่จำเป็นต้องใช้อ่ะเนาะก็เราก็
อ่าใช่ก็มีแอลกอฮอล์มีเดตตอนมาเผื่อไว้นี่ก็มาแบ่งปันกันถือว่าช่วยช่วยกันไป
ได้
โอเคนะ
ดีได้ครับ
เออใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามา
อ่าเดี๋ยวมอบให้
นะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความที่เราตั้งตั้งหมุดหมายไว้ว่าเราเราเราจะเอาของมามามอบให้ช่วยเหลือกัน
เออเอาแบบ อืม อ่าช่วยเหลือกันเนาะคนไทยด้วยกัน
อ่าครับ ถือมาให้กำลังใจพี่ๆเขาด้วยเพราะว่า
เออใช่ครับ
เขาเหนื่อยจริง
เหนื่อยจริงนะงานก็เยอะนะครับ
แล้วเราเราก็ เป็นด่านหน้าแทนพวกเราไปสัมผัสไปเจอก่อน
อืม
สิ่งพวกนี้เขาจำเป็นต้องใช้ เราช่วยเหลือกันได้เราก็แบ่งปันกัน
ใช่ใช่ อืมโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะในวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับยังไงก็
ครับ โอเค
เอ่อก็เราจะฝ่าเนาะเรื่องโควิดนะครับไปด้วยกันนะครับก็ให้ทุกคนนะครับก็ดูแลตัวเองเนาะ
อืม ครับ อืม
นะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ สวัสดีครับผม